สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะจะเป็นการติดตั้งแฮนด์นะครับ ชุดคันเร่งของ Husqvana นะครับ มาดูกันครับวิธีการนะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับนำชุดคันเร่งเข้ามาเสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับ Husqvana ง่ายนิดนึงนะครับ ติดตั้งง่ายเราไม่ต้องบากหัวนะครับ บากหัวตรงนี้เราไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันแน่นอยู่แล้วก็ชับมากนะครับ นะครับ นี่นะฮะ นำเหล็กขีดขึ้นมาครับ ขีด หาตำแหน่งใดๆนะฮะนะครับพอเราได้ปุ๊บ วัดเลยครับตำแหน่งที่เราขีดไว้เมื่อสักครู่นะฮะ ประมาณหนึ่งร้อยสองมิลนะครับหนึ่งร้อยสองมิลนะครับ ผมจะมาวัดอ่า จะบอกให้นิดนึงนะครับ ผมมาวัด นี่นะครับ เสียบเข้ามาแล้วผมมาสัมผัสที่ตัวโค้งนะครับตรงนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูนะฮะสรีระของแฮนด์นะครับแฮนด์นะฮะมันจะมีความโค้งนะครับขึ้นมานะลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเก้าสิบองศานะครับหรือว่าจะเป็นเซนหรือว่าจะเป็นศูนย์นะฮะตัวนี้นะครับก็คือ มันจะไม่มีเอียงมาทางนี้แล้วครับ มันจะเป็นเก้าสิบเลยนะฮะ วาง เมื่อได้ระดับน้ำปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันตั้งฉากขึ้นมานะครับเป๊ะเลยนะฮะทีนี้เรามาดูส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งที่สุดนะครับ ของตัวแฮนด์นะฮะ มันหาง่ายนะครับเรามองด้วยสายตาเราก็จะเห็นนะครับ มันจะมีร่องรอยของการตัดอยู่นะฮะ ในส่วนโค้งนะครับ นะครับ หรือว่าถ้าถ้าเราไม่ชัวร์นะเราอยากจะหาส่วนโค้งใช่ไหม ให้เราเอา พุทเหล็กนะครับ พุทเหล็กแต่ในที่นี้ไม่มีนะฮะผมจะใช้ตัวเป็น ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยเหล็กนะฮะทาบเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับพอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาดูว่าตำแหน่งนะครับที่ว่ามันโค้งลงมาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ ให้เราขีดไว้เลยครับขีด โอเคนะครับผมได้แล้วนะฮะ นี่นะครับตัวโค้งนะฮะ แล้วก็ทำการนะครับวัดเมื่อสักครู่นี้นะครับหนึ่งร้อยสองมิลนะครับเอามา เริ่มจากโค้งนี่นะครับขึ้นไปเลยฮะเราก็จะรู้จุดตัดนะครับของด้านบนนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ทำการ ติ๊กไว้ฮะ ครับ นี่นะครับพอผมได้แล้วนะฮะผมจะวัดให้ดูเลยว่าผมจะต้องตัดออกเท่าไหร่นะครับ อ่าเจ็ดสิบสามนะครับ เราจะทำการตัดลงมาที่เจ็ดสิบสามนะครับระยะชิดประกับแฮนด์สี่สิบนะครับ ลบคม ทำข้างขวาให้เสร็จก่อนนะครับ นำปลอกคันเร่งมาครับผม เคลียร์น็อตออกให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะ นะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะเสียบลงมาเลยครับ เอามือบีบไว้เล็กน้อยนะฮะนำน็อตของมันนะครับ มันจะมีด้านปลายนะครับที่มันมีครีบอยู่เนี่ยฮะทำการวนฝนนะครับให้เกิดรอย ครับ มุมมือขวานี่ ผมจะใช้เป็นตรงเลยนะครับ จะยิงตรงไปเลยอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่มีการบิดแบบ ห้าองศาหรือ อะไรไม่มีนะฮะ ตรงอย่างเดียวครับผม ตรงนะครับวิ่งไปขนานนะครับขนานไปกับกระบอกหางนะครับ ตรงๆแบบนี้นะฮะ ขนานไปเลยนะครับมา เพราะว่าผมว่ามันให้ความรู้สึกที่ดีกว่านะฮะดีกว่าเอียง นะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ผมเซตให้นะครับตามที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ มือมันใกล้ตัวเข้ามามากแล้วฮะเพราะว่ามันไม่มีมุมออกไปแล้วนะครับมันเป็นเก้าสิบนะครับหรือว่าเป็นศูนย์นะฮะ มันตั้งฉากขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นก็เจาะนำร่องไปก่อนครับด้วยดอก สองจุดห้า มิล ครับ ถ้า ยังไงเราไม่มั่นใจเราตอกนำศูนย์ไปก่อนก็ได้นะครับ อ่าฮะตัวนี้ไม่ชัดนะครับไม่ชัด ไม่เป็นไรครับเราก็ หาใหม่ฮะหารูใหม่โดย โดยที่เราต้องเจาะรูนี้ให้ให้เสร็จก่อนไปเลยครับ นี่นะครับ เสียบลงมาครับ เราหาน็อตที่มันมีความคมหน่อยนะฮะ ที่หัวมัน จะมีความคมนะฮะ อ่าตัวนี้น่าจะคมอยู่นะ ครับ โอเคครับลอยมาชัดเลยฮะ อ่า <laughs> ตรงเลยครับทีนี้หายห่วงแล้ว ครับห้า ห้ามิลมาฮะ เรียบร้อยครับผม บางครั้งมันก็ไม่ได้ง่ายทุกตัวนะครับมันก็มีติดขัดเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เราไม่ปล่อยผ่านนะ นี่ก็ตรงเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วตัวนี้ นะครับ พอฮะ เรียบร้อยครับ นี่เรามาดูข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้ข้างซ้ายนะฮะนี่ ครับ ข้างซ้ายนี่ผมจะไม่ตัดนะครับ ในเวอร์ชันสาม ของ Husqvarna นี่ผมจะไม่ยุ่งมาเลยฮะเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ วนเลยครับ ตรงกันข้ามเลยครับข้างข้างขวานี่เรายิงตรงไปนะแต่ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายนี่เราจะบิดห้าองศานะครับ เฉียงเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ครับเฉียงเข้ามาตัวเราเนี่ยครับห้าองศานะฮะ กดให้สุดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่